สวัสดีครับ ชื่อพงษ์ภัทร ประทุมสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อตู้ครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นช่างภาพครับ ถ่ายหนังถ่ายโฆษณาครับ ไลฟ์สไตล์ผมปัจจุบันก็ชอบวิ่งครับ ออกกำลังกายเข้าจิมฟิตเนส จุดที่ทำให้เริ่มวิ่งได้ยังไงคือผมเคยผ่าตัดหลังมาก่อน หลังจากผ่าตัดหลังปุ๊บหมอก็บอกว่าห้ามออกกำลังกายห้ามยกของหนัก ผมก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้เลยในช่วงนั้น สิ่งแรกที่เริ่มออกกำลังกายคือการ weight buff กล้ามตัวเองจนใหญ่ซิกแพคแฟนผมก็ทักว่าเอ้ยขาเธอดูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเริ่มวิ่ง ก็เลยคิดว่าการวิ่งมันมันง่ายมากอะไรเงี้ยจำได้วันแรกที่ขึ้นบน treadmill คือ ใส่เต็มข้อเลยวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บตัดภาพไปไม่ถึงสองนาทีครับยืนเกาะขอบ treadmill แล้วแบบ มันพร้อมจะเป็นลมแบบเริ่มทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องออกกำลังกายโดยการวิ่งแบบจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจก็คงไม่พ้นลูกอะครับลูกเมียคนในครอบครัว แรงบันดาลใจมันอยู่ใกล้ตัวมากจริงๆแล้วมันไม่ต้องไปหาอะไรอื่นหรอกเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องแข็งแรงจุดเปลี่ยนแรกในชีวิตเลยของเราคือหลังจากรู้ว่าเรามีครอบครัวแต่งงานมีลูกเราจะเริ่มมองหาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากขึ้น ผมจะเริ่มหารถใช้สักคันหนึ่งที่รู้สึกใช้แล้วมั่นใจและปลอดภัย safety สำหรับครอบครัวเราเช่นกันผมเลยเลือกใช้สิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตผมและครอบครัวนะครับ Subaru Forester ผมซีเรียสมากเรื่องความปลอดภัยเรื่องความ safe โดยเฉพาะระบบช่วงล่างนะครับ ซึ่งจากการที่ได้ใช้เองแล้วถึงได้รู้เลยว่าโอ้โหคือเข้าโค้งสาดโค้งมาซึ่งอย่างวันนั้นที่ขับไปคือเรากะว่าแบบคิดว่าน่าจะฉลับหลุดฟืบเกาะผ่านไปได้ว้าวมันเกาะถนนจริงๆคือด้วยระบบที่มันเป็น four wheel drive มันเลยทำให้เกาะถนนแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุที่ถึงขั้นแบบ ชนหนักชนเข้ามาและเครื่องยนต์จะทำการยุบตัวลงไม่อัดเข้าหาเข้าผู้โดยสารซึ่งมันเป็นอะไรที่ถือว่าแคร์ในชีวิตผู้โดยสารค่อนข้างมากเลย ต้องบอกว่าประทับใจมากครับสำหรับการบริการหลังการขายของ Subaru นะครับคือประทับใจตั้งแต่แรกเข้าแล้วเจอพนักงานยิ้มแย้มต้อนรับอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกดีแต่สิ่งที่รู้สึกดีมากและประทับใจมากคือขนม <laughs> ขนมแบบคือเรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เล็กๆนะแต่แต่ให้ความสำคัญมากอย่างเราพาลูกพาครอบครัวมาเด็กๆมีความสุขมากอะไรเงี้ยได้ไปหยิบขนมกินอะไรอย่างเงี้ยครับ และหลังจากที่เรานั่งรอปุ๊บอารมณ์อะไหล่ก็คือเราไม่ได้รอนานอย่างที่เราเราคาดคิดว่าบางอะไหล่บางชิ้นเนี่ยต้องรอใช้เวลาซึ่งมันเร็วมากอะไรเงี้ยครับรวมทั้ง การเดินทางสะดวกสบายเรียกว่าบริการหลังการขายเรียกว่าประทับใจมากๆเลย ขอบคุณ Subaru Forester มากๆนะครับ ที่ช่วยทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในทุกเส้นทางในการเดินทางขอบคุณมากๆครับ